สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 7-10 มีนาคม 2566 วันที่ 8 มีนาคม 2566 นางสาวใกล้รุ่ง ชูศรี นิติกรชำนาญการ และนายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่ตรวจความปลอดภัยในการทำงานกลุ่มเสี่ยง กิจการรับเหมาก่อสร้างจำนวน 3 แห่งในอำเภอศรีสัชนาลัย จากการตรวจพบว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพรบความปลอดภัย วันที่ 8 มีนาคม 2566 นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมงานมอบโล่รางวัลสตรีทำงานดีเด่นเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2566 โดยมีนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดงานวันสตรีสากลและมอบโล่รางวัลสตรีทำงานดีเด่นประจำปี 2566 วันที่ 9 มีนาคม 2566 นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา อาสาสมัครแรงงานร่วมใจพัฒนาบ้านเกิด ในรูปแบบปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดสาธารณประโยชน์ ณ คลองกระชง หมู่ 12 ตำบลยางซ้าย อำเภอเมืองสุโขทัย ต่อมานางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ จัดกิจกรรมจิตอาสา ปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดสาธารณประโยชน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านได้ร่วมแสดงถึงความจงรักภักดี รวมถึงความสามัคคีในหมู่คณะ และประโยชน์แก่สังคมโดยรวม ต่อมานางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมรณรงค์ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อลดปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ต่อมานางสาวใกล้รุ่ง ชูศรี นิติกรชำนาญการ และนายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่ตรวจความปลอดภัยในการทำงานกลุ่มเสี่ยง กิจการรับเหมาก่อสร้างและอื่น ๆ จำนวน 5 แห่งในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัย จากการตรวจเข้าพบว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพรบความปลอดภัย จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากลูกจ้าง พบว่าลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายกำหนด วันที่ 10 มีนาคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมอบรมการรณรงค์เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ผ่าน YouTube Good Government ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ